เมื่อสักครู่นี้นะฮะที่มีเพจเรื่อง108,000วิธีชวนแม่ประหยัดพลังงานเนื่องจากวันแม่
ครับ
ครับ
ที่กำลังจะมาถึงนะครับในวันจันทร์หน้านะฮะแล้วก็ทางปตท.เขาก็คิดแคมเปญนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีของที่ระลึกเป็นเสื้อฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
นี่นะฮะ
นี่นะฮะ
เสื้อเป็นลวดลายเป็น เหมือนคนนะฮะแต่เป็นหลอดประหยัดไฟ
อืม อ๋อ
อ๋อเนี่ย
ใช่ไหมฮะเป็นหลอดประหยัดไฟนะฮะ
แล้วก็มีถังขยะรีไซเคิลด้วย
ใช่
ครับ
นี่นะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะได้ส่งข้อความมานะครับเชิญชวนลูกๆชวนแม่ประหยัดพลังงานร่วมส่งมาทาง SMS นะฮะ108,000วิธีชวนแม่ประหยัดพลังงาน 4240666 เราก็จะมอบเสื้อยืดนะฮะ Save the World จากปตท.ให้วันละ2รางวัล นะฮะก็2คน
ครับ
นะฮะนี่นะฮะ
มีด้านหลังไหมฮะ
มีเขาเขียนว่าอะไร นี่อ๋อ Save the World นะฮะ Technobot คุณ Technobot Save the World
ครับ เอาละฮะ
มาต่อมีข่าวอะไรอีก
ชมข่าวกันต่อนะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอน
ครับ
6 โมงเย็นนะฮะ
ครับ
ที่สนามบินที่จังหวัดตรังนะครับกับสายการบินนกแอร์ เป็นเที่ยวบินดีๆ7411นะฮะเที่ยวบินตรังดอนเมืองมีผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือทั้งหมด142 คนนะฮะก็กำลังจะออกจากท่าอากาศยานตรังไปที่ดอนเมืองปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุล้อลื่นไถลออกนอกรันเวย์นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เครื่องบินเนี่ยกำลังเลี้ยวแล้วก็วิ่ง กำลังเลี้ยวแล้วก็จะวิ่งเพื่อเอาส่วนหัวเชิดขึ้นสู่ท้องฟ้านะฮะ ก็ทางผู้ว่าจังหวัดตรังนะครับคุณธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลแล้วก็หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดตรังคุณอำนวยจันทรัตน์เนี่ยนะฮะ ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ล้อเครื่องบินลื่นไถลออกนอกรันเวย์ก็สันนิษฐานว่าจังหวะที่นักบินกำลังเลี้ยวตัวเครื่องเพื่อเอาเครื่องขึ้นสู่ท้องฟ้านะฮะปรากฏว่านักบินอาจจะเร่งเครื่อง จนทำให้ล้อไถลออกนอกข้างทางนะครับแต่ว่าก็ยังเคราะห์ดีนะฮะเพราะว่าทั้ง 142 คนนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตส่วนตัวเครื่องบินก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับตอนนี้ทางสายการบินก็ขอลดลากนะฮะจากสายการบินไทยที่อำเภอหาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะฮะเอามาลากเครื่องบินแล้วก็ไปจอดที่หลุมแล้วนะครับก็คาดว่า อาจจะทำให้เครื่องบินลำนี้เนี่ยมันดีเลย์แน่นอนนะฮะประมาณสัก
ครับ
4-5 ชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะ ก็ไถลออกนอกรันเวย์ไปนะครับ แต่ไม่ได้รับความเสียหายไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
อืม
แล้วก็ <coughs> มีเรื่องของสภาพอากาศนะครับที่ล่าสุดทางอธิบดีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศเตือน
ครับ
10 จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 สิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งทางปภ.ได้รับการประสานข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าจะมี มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้พื้นที่รับลมมรสุมบริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักชุกอยู่แล้วในหลายพื้นที่นะฮะแม้ว่าบางพื้นที่จะเริ่มคลี่คลายก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีฝนตกหนักเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ยอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้นะครับ จึงเตือนภายใน10จังหวัดได้แก่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและพัทลุงระมัดระวังจากภาวะฝนตกหนักและคลื่นลมแรงระหว่างวันที่7ถึง10สิงหาคมนี้นะครับ10จังหวัดนะฮะภาคใต้
อืม
แล้วก็คุณลอยนจิตดอนนะผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำก็เตือนนะครับว่าช่วงค่ำของวันนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ครับ
วันที่6เนี่ยนะครับ อาจจะมีพายุโซนร้อนลูกที่10ที่ชื่อว่ามังคุดนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยกำลังติดตามดูอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้มี depression ขึ้นฝั่งที่เวียดนาม แล้วก็จะกลายเป็นพายุโซนร้อนนะครับบวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นระหว่างไทยกับลาวซึ่งก็ต้องรอดูสถานการณ์ในช่วงตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ว่าจะเป็นมังคุดหรือเปล่า
ครับ
นี่นะฮะ
มังคุด
มังคุดใช่ ผมมีข่าวของคนเสียชีวิตนะฮะก็เป็นข่าวแปลกๆดีนะฮะ
ครับ
เป็นข่าวของคนเสียชีวิตที่อำเภอสามงามตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อนางบุขันสิงหานะฮะแม่เฒ่าอายุ105ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่40หมู่ที่8ตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ช่วงค่ำของเมื่อวันที่4สิงหาคมนะครับ นางบุเกิดหยุดหายใจครับ นี่นะฮะ หลานสาวชื่อขวัญตาศรีรักอายุ40ปีซึ่งเป็นคนคอยดูแลนะครับนางบุบอกว่าปกตินางบุจะเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว แต่พอประมาณสักปีเศษที่ผ่านมานะฮะนางบุเนี่ยเดินไม่ได้เพราะอายุมากแต่ยังพูดจาได้
อืม
แล้วก็หยุดหายใจนะฮะก่อนจะหยุดหายใจเนี่ยนะครับ นางขวัญตาหลานบอกว่าย่าก็ยังคุยปกตินะ แล้วก็คืนที่ผ่านมาเนี่ยตอนวันที่4สิงหาตอน3 ทุ่ม ย่าก็หยุดหายใจลงนะฮะ ก็ ย่าก็ไปซะแล้ว
ครับ
ลูกหลานนะฮะเหลนก็รวมตัวกันทำพิธีขอขมาตามความเชื่อโบราณและเตรียมทำพิธีศพตามศาสนานะครับ แล้วก็แต่หลังจากที่คุณย่าเนี่ย ตายไปประมาณสักชั่วโมงเศษ
ครับ
คุณย่าฟื้นฮะ คุณย่าฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้ว ลูกหลานก็ตกใจ
อืม
อืม
แล้ว ย่าก็งง ย่าก็บอกว่าตัวเองก็ มีคน พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล นะครับ พาไปหาหมอพอไปถึงโรงหมอแล้วหมอก็ฉีดยาให้1 เข็ม แล้วก็ เดินทางกลับมาบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ตื่นขึ้นมานี่แหละ
อ้าว
อันนี้คือเล่าตอนที่หยุดหายใจไปแล้ว
แต่จริง ใช่แต่จริงๆเนี่ยตัวคุณย่าเนี่ยอยู่ที่บ้านตลอด
อ้าว
อืม
แต่ก็บอกอ้าวก็เนี่ยก็พวกแกพาฉันไปหาหมอ
อืม
แล้วหมอก็ฉีดยาให้ แล้วก็เดินทางกลับบ้าน แล้วฉันก็ฟื้นขึ้นมาเนี่ย
เลอ
<laughs> นี่แหละฮะ
เออแปลกมาก
ปรากฏว่าหลานสาวก็ แต่เมื่อคุณย่าฟื้นเนี่ยนะหลานสาวก็ยังตามหมอมา
อืม
หมอก็มาตรวจพบว่าความดันต่ำพูดคุยได้นิดหน่อยแล้วก็เหนื่อยหอบนะฮะหมอแนะนำให้พาคุณย่านางบุเนี่ยไปโรงพยาบาลดีกว่าแต่ว่าลูก
ครับ
อืม
หลานบอกไม่เอาเพราะแกอายุมากแล้ว อยากให้แกนอนที่บ้านนี่แหละ ไม่อยากจะพาไปโรงพยาบาลนะครับ
อ๋อ ครับ
นี่นะฮะนางบุเนี่ยนะครับก็ ตัวสามีชื่อนายปูขันสิงหานะครับตายไปแล้ว37ปีนะครับ แล้วก็ตัว นางบุนี่มีลูกทั้งหมด12คนทุกวันนี้เหลือ9นะครับแล้วก็มีหลาน40นะครับ มีเหลนนะฮะ หลานเหลนอีกประมาณ100กว่าคน
โอ้โห
ชาวบ้านก็แห่มาดูตัวนะฮะ
อายุ105ปี
ใช่ครับมาดูตัวกันพอทราบข่าวว่าตายแล้วฟื้นก็มาดูตัวกันใหญ่นะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยย่าบุเนี่ยเป็นหมอตำแยของตำบลเลยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็เชื่อว่า เขาเชื่อว่าที่แกฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าคือเคยทำคลอดให้คน
อืม
แล้วก็ถือว่ามีบุญสะสมมาจากการทำคลอดให้คน
อืม
ก็เลยทำให้คุณย่านั้นฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อ๋อ อืม
105 ปีนะฮะสรุปแล้วข่าวนี้ไม่มีคนเสียชีวิต
ไม่มี
ไม่มีนะฮะ
อืม
เสียชีวิตไปชั่วโมงหนึ่งแล้วฟื้นมาใหม่
ใช่ครับ
นะ เอาละฮะ เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
เชิญครับ